เราก็จะมาหน้านี้นะครับเรากดดาวน์โหลดนะครับผม เรากดโหลดตรงนี้นะครับผม อ่าพอขึ้นเมื่อกี้ขึ้นเสร็จแล้วเราก็ปิดโปรแกรมออกได้เลยนะครับแล้วเราก็มาเข้าเกมนะครับผมตรงนี้นะครับเราก็เข้าได้เลย อ่าโปรแกรมก็จะติดนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็เล่นไร้ขอบเนาะ กับ Windows Mode แค่นั้นครับปุ่ม Home นะครับเปิดปิดโปรแกรมนะครับผม เปิดเลยนะครับ ชื่อ name name team นะครับ บอทนะครับ โชว์นะครับ เรดาร์เราไม่ได้เปิดไว้ จะเปิดก็ได้ มากลมๆตรงนี้นะครับผมว่าวุ่นวาย ดูของนะครับต่างๆเราเลือกได้เลย ผมเปิดให้หมดนะครับ นะครับ ที่เหลือก็เป็น e-bot นะครับ นี่นะ หมดนะครับ ประมาณนี้โอ้โหแต่วงใหญ่มากนะครับ วงวงวง นี้ป่ะ ครับไม่เช็คหลังกำแพงไหมเช็คอ่ะโอเค ผมไม่มีของตายไปเมื่อกี้นะของก็ ไม่มีซื้อละเงินจะหมดเลยนะครับ ได้แบบรุ่มๆดอนๆนะของไม่ต้องพกนะครับเอาพกแค่ปืนไปก็พอนะครับ
Did you bring coin, Raider? I hope you did.
ดีมีลูกกระสุนอยู่นะครับพกไปแค่นี้พอ เลือดไม่ต้องครับเพราะว่า ไปแค่รีวิวนะฮะเพราะผมกลัวว่าจะไม่รอดนะลูกกระสุนเหลือแค่นี้ ไม่น่าพอนะลูกกระสุน ลูกกระสุนไปเพิ่ม
Hey, what is it?
พอนะครับเหลือแค่นี้ พอแน่นอนครับร้อยนัด แค่นี้พอ ด่านนี้ก็ออกยากอีกนะฮะ แต่คนเยอะครับไม่งั้นไม่ได้ยิงนะ อ่านี่ อืมมีเส้น เรียนลาย เขียนบอกอยู่ด้วยนะครับว่าคนอยู่ไหนอะไรยังไง ผมว่าดีครับเจอละเล่นกันเลยนะ เสียเวลา นะครับ ผมก็รีวิวอะไรไม่มากครับแค่รันให้ว่าเออมันเป็นประมาณนี้นะครับ ครับผม